สวัสดีค่ะ เรามาชวนชิมนะคะ สาคูนะคะ สาคูถั่วนะคะแล้วเรามาจัดนะคะ เอาถั่วที่คือผักหอมนะคะ กับผักชี เราจะจัดนะคะ จัดไปทานนะคะ เสิร์ฟนะคะ ที่ผักหอม นี่ผักชีนะคะ ผักชี เดี๋ยวเราใส่ที่หลังก็ได้นะ อันนี้สาคูนะคะ เราก็จะเอาสาคูใส่ไปดีๆนี่ค่ะ นี่เลย มาชวนชิมสาคูสาคู สาคูถั่วนะคะ สาคูถั่ว อร่อยอร่อยนะคะ ใส่กระเทียมเจียว เมนูแนะนำสาคูถั่วนะคะ หอมหอม หอมหอมเลยจ้า อันนี้นะคะ ก็ เราก็มาจัดผักลงนะคะ เราใช้ผักนี่นะคะ ผักชี ผักชีบ้านๆนะคะ ค่ะบ้านๆ กินแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ แต่วันนี้เราไม่มีพริกนะคะ เพราะว่า ปวดท้องก็ไม่กินพริก นี่นะคะ ผักชีบ้านๆ ผักชีบ้านๆนะคะ มีผักหอมนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ มา ชวนชิมกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ นี่นะคะ สาคูถั่ว สาคูถั่ว วันนี้มีเป็นเมนูแนะนำนะคะ มาเสนอนะคะ สาคูถั่วนะคะ พร้อมด้วยผักนะคะ เพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ มีทั้งผักหอมนะคะ ผักหอมกับ ผักชีนะคะ ผักชีก็ ปลอดสารพิษนะคะ เพราะว่าเราก็เอาผักชีนะคะ ที่บ้านมีทั้งต้นเล็กกับต้นใหญ่นะคะ นี่นะคะก็ มาทานกันได้เลยนะคะ นี่นี่นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เราก็เป็นพร้อมผักนะคะ นี่สาคูถั่วนะคะ พร้อมผักนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ มาทานกันได้เลยค่ะ ชวนชิมเมนูแนะนำชวนชิม สาคูถั่วพร้อมผักนะคะ ค่ะ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ด้วยสาคูนะคะ สาคูถั่วนะคะ พร้อมผัก มีผักหอม ผักชีนะคะ อยู่ในตัวของเขาเลยนะคะ ก็ อร่อยไปเลยนะคะ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ